อ่ะวันนี้ ช่วงนี้มาถึง ป้าย ลาวเจริญนะครับ เป็นสถานที่ ก่อสร้างด้วย อิฐ อิฐแดงนะครับ สามารถ ข้ามมา ชม วิว นะครับ
คำคำคำเป็นอาหารเนอะ
จะมีร้านอาหาร จำหน่ายนะครับช่วง เย็นๆนะครับ สี่ห้าโมง ห้าโมง
เขาเริ่มอาหารนี่
เริ่มอาหารเนี่ยเริ่มจะบ่าย อ่าสามโมงคุณผู้เนี่ย
อ๋อ บ่ายสามเป็นต้นไปนะครับก็จะมี อาหาร มาจำหน่ายนะครับ
เป็นมากินในเนี่ย
จักโมงเลย
เก่าคนก็บอกใจคนเรียนเรื่องของเรียน เก้าสิบไป
ลาวเจริญนะครับ
เป็น
เป็น ตลาดแรง แหล่ง ชุมนุม ชุมแซว กินข้าวแรงนะครับ มีอาหารให้เลือกหลากหลายนะครับ ตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ก็ หาโอกาสมา แวะชม แชะ ชิม ลาวเจริญ ริมโขง นครไกรสอน แขวงสะหวันนะเขต